Test ตู้นึ่งติ่มซำนะครับ ตัวนี้เป็นงานสแตนเลสขนาด 9 หลุมนะครับ จะส่งถึงคุณพิชัยอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะครับ ก็หลักๆก็ใช้หัวตัวทีนะครับ หัวเร่งนะครับ หัวตัวทีเข้ามาปุ๊บก็ตัวนี้เป็นตัวปรับ ปรับว่าเราจะเอาแรงเอาเบาขนาดไหนเนี่ย เห็นไหม มีหัวเตาแก๊สให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับ เปลวไฟ แต่ตอนนี้เปลวสวยแล้วไม่ต้องทำอะไรนะครับตัวนี้เป็นตัวปล่อยน้ำทิ้งนะครับ ปล่อยน้ำทิ้ง ก็ข้างในใส่น้ำนะครับ ฝาถอดล้างทำความสะอาดได้ ตอนนี้กำลัง test อยู่นะครับกำลัง test เตา test รั่วอยู่ กำลังเตรียมที่จะส่งถึงคุณพิชัยนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีด้านหลังนี้เป็น ตัวระบายความร้อนนะครับ เอาวางห่างจากฝาผนังสักคืบหนึ่งนะครับ เพราะควันร้อนไอร้อนจะขึ้นตรงนี้นะครับ ตัวขาทุกด้านนะครับ จะหมุนได้นะครับ จะหมุนขึ้นหมุนลงได้เผื่อวางไม่เท่ากันนะครับ ก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับ หลัก ๆ ก็จะเป็นเท่านี้ ตัวนี้เป็นตัวปรับแก๊สนะครับ ติดขัดตรงไหนก็โทรมาถามแล้วกันเนาะ ครับผม